สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกายี่ห้อ ice นะครับ ดูยังไงว่าเป็นของแท้หรือว่าของก๊อปนะครับ ซึ่งนาฬิกา ice เนี่ยก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ยอดฮิต ยอดนิยม มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ บนห้างก็มีขายนะครับ ซึ่งนาฬิกายี่ห้อไอเนี่ยผมมองว่าเป็นนาฬิกาที่ ดูออกยากมากๆนะครับ ถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอก สังเกตได้ยากเลยว่าเป็นของแท้หรือเปล่า ตัวนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ 4 เรือน เรือนแรกนี่ก็จะเป็นเรือนสีขาวนะครับ หน้าเล็กๆนะครับ ส่วนเรือนต่อมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหน้าสีฟ้านะครับ ขอบสเกลด้านนอกสีฟ้า เม็ดมะยมปั๊มนะครับ ตีตาฝาหลังก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ รายละเอียดค่อนข้างจะเป๊ะมาก นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือสายนะครับ สายของหน้าสีฟ้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีปั๊มยี่ห้อนะครับ อยู่ตรงส่วนในของสายนะครับ แม้กระทั่งที่ buckle นะครับ ก็ปั๊ม ice เช่นเดียวกัน ส่วนเรือนต่อมานะก็จะเป็นนาฬิกา เรือนใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ขอบสเกลหมุนได้ครับ หน้าจอสีแดง ไซส์ใหญ่ ฝาหลังก็ปั๊มชัดเจน ซึ่งผมดูว่าเนี่ยไม่แตกต่างจาก2ตัวแรกเลยนะครับ เม็ดมะยมก็ มีปลายหัวสีแดงครับ นะเรือนต่อไปครับ อันนี้ขอบสเกลจะหลุดหายไปแล้วนะครับ ตัวนี้ลายทหาร ฝาหลังก็ปั๊มนะครับ ได้ละเอียดคมชัด ไม่แตกต่างกับ3เรือนแรกนะครับ ทีนี้เราจะมาเปิดฝาหลังดูนะครับ ว่าเป็นของแท้หรือไม่นะครับ ตัวนี้สามารถเปิดดูฝาหลังได้ด้วยตัวเองนะครับ เนื่องจากว่าเกลียวเนี่ยจะเป็นเกลียวหลอกนะครับ ใช้มีดเนี่ยเปิดฝาหลังได้ด้วยตัวเองเลย หลังจากที่เราเปิดฝาหลังออกมาทั้ง4เรือนแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเช็คดูว่าจะมีตัวไหนบ้างเป็นของแท้ครับเรือนแรกครับ เปิดออกมาเจอเครื่องในลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นของแท้นะครับ ไอจะใช้เครื่องญี่ปุ่นนะครับ เป็นเครื่องหลักนะครับ ในการทำนาฬิการุ่นนี้นะครับ ส่วนเรือนต่อมานะครับ หน้าจอสีฟ้าตัวนี้จะใช่ของแท้ไหม เปิดออกมาเจอเครื่องแบบนี้นะครับ ของปลอมครับ ปลอม 100% ครับ นี่จะเป็นเครื่องนาฬิกาแฟชั่นทั่วๆไปครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอสีแดงครับ เปิดเครื่องออกมาก็เป็นเครื่องญี่ปุ่นครับ ตัวนี้ก็เป็นของแท้ เรือนสุดท้ายครับก็จะเป็นลายทหารตัวนี้จะเป็นของแท้ไหม ตัวนี้ก็เป็นของแท้ครับ ชัดเจนนะครับสำหรับนาฬิกาแท้ไอเนี่ยเครื่องต้องเป็นเครื่องญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เครื่องนี้เครื่องแบบนี้ก็ถือว่าเป็นของก๊อปปี้นะครับ